สวัสดีค่ะ ยุ้ยเองค่ะ ดอกวันนี้จ่ายหรือยังคะ
โอ้โหเงินกู้หน้าเลือดกู้สองร้อยดอกเบี้ยสองพัน
Hello everybody แถวนี้มีคนยังไม่จ่ายดอกเจ้อยู่ไหมคะหืมเอาเอลสูยังไม่จ่ายดอกเจ้นี่อ้าว
เฮ้ยเจ้านี่มา ไปแล้วฟิว
เห็นหน้าเจ้วิ่งหนีกันเชียวนะ
กูกู้แค่สองร้อยแต่มันแงะประตูหน้าบ้านกูไปเป็นค่าดอกเบี้ย
โอ้โหเลือดเย็นจัดจัด
ว่าไงเอลสูครบสองชั่วโมงแล้วนะดอกเบี้ยต้องจ่ายแล้วจ้า
เล็ง อีโอ๊ย ดอกเบี้ยมันเก็บทุกสองชั่วโมงอะคิดดู
Hello welcome สวัสดีจ้าลูกหนี้ทั้งหลาย
โอ๊ ยเจ้านี่มาโอ๊ย
ใครยังไม่จ่ายดอกเจ้บ้างไอ้ตัวในพุ่มมาเจ้เห็นนะโห
ไปละ โอ้โหอย่านะโอ้โหกูไปละ
พอเห็นหน้าเจ้นี่วิ่งหนีกันเชียว
ฟิง
ดอกจ้ากรุณาจ่าย
เอาลูกกระสุนไปกินแทนดอกแล้วกันนะเจ้เออ เออกูไม่เกี่ยว ฟิวฟิวฟิวมาจ่ายดอกครับเจ้ไปละ
มึงก็มาจ่ายดอกโหดเกิน
ยายกาลีนี่ตัวดีเลย กู้แล้วไม่เคยจะคืนจ่ายดอกก็ไม่ตรงเวลามานี่นะไปไหนเนี่ย
โอ้ย หนูขอผลัดกวนได้ไหมเจ้เอากระสุนไปกินแทนเนาะ
โอ้โหลูกหนี้โคตรโหดจ่ายดอกด้วยกระสุน
มาจ่ายดอกครับเจ้จ่ายดอกครับเจ้ ไปละ
ถ้ากูมีลูกหนี้จ่ายดอกแบบนี้กูยกหนี้ให้เลยอ่ะ
มึงก็จ่ายดอกโหดเกิน
หลายทีแล้วนะเพนจ่ายดอกแต่ละทีกูเจ็บตัวตลอด
โอ้เจ็บ
เอาส้นสูงกูไปกิน
เจ้ก็คืนประตูบ้านผมสิแล้วผมจะจ่ายดีๆ
แล้วอีเจ้มึงเอาประตูบ้านมันไปทำบ้าอะไรวะเนี่ย
อ่าอ่าอ่าเซเนียลกู้เจ๊ไปพันห้าจ่ายดอกหรือยังจ้ารวมเป็นสามแสนสอง
โอ้โน มันกู้ไปทำอะไรว่าพันห้าแล้วดอกบ้าอะไรรวมเป็นสามแสนสองวะเนี่ยเรื่องผู้ใหญ่มึงไม่ต้องรู้หรอก
ฟิ วจ่ายดอกครับเจ๊จ่ายดอกครับ
รู้สึกว่าลูกนี่มันเล่นลิ้นเกินไปแล้วนะฮะ ไม่สนแล้วอย่าว่าโดนใครไม่โดนใครก็แสบหนังไปสิคะเมื่อไหร่จะจ่าย
โอ้โห แสบแสบ โอ้ โห ว้า
วิ่งไปไหนกันยะฮะ
Run Run for your life ฟิวฟิวมาจ่ายนี่ครับเจ๊จ่ายดอกครับจ่ายดอกครับอ้าวเฮ้ยเปลี่ยนแล้วกัน อย่านะเจ๊ผมขอลา
ไม่ได้แหลกเจ้หรอกจ้า
ขอโทษครับเจ๊
โอเคในเมื่อไม่มีใครจ่ายดอกเจ้งั้นเจ้จะงัดเอาบ้านใหญ่เนี่ยไปขัดดอกโอเคนะคะ
โอ้โหเจ๊ได้โปรดเถอะเจ๊ผมขอละเจ๊อย่านะเจ๊ว้าย
โอ้โหเจ๊
ใจดำเกินเหลือบ้านใหญ่ให้พวกผมหน่อยก็ดีนะเจ๊ไม่ไหวแล้วโดดแล้วดิดิเจ๊เจ๊เจ๊ ขอหน่อยสองร้อยเจ๊
ฮ่า แล้วก็ชนะแบบขัดดอกค่ะ เสร็จงานนี้ฉันจะขุดเอาบ้านใหญ่เนี่ยไปขัดดอกไปประมูลขายให้สิ้นใช่
โอ้โหจิตใจเจ๊ทำด้วยอะไรแล้วพวกผมจะเล่นอะไรไม่
เออนี่กูถามจริงๆนะ ไปกู้มาเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันตามล้างตามผลาญขนาดนี้
กู้มาสองร้อยแต่ดอกเบี้ยสามแสนสอง
โอ้โห